ครับหวัดดีครับท่านผู้ชมครับ อีสาน ยูทูป มาแล้วครับผม มื้อนี้กะพิกัดอยู่บ้านคำกลาง ตำบลเก่าขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมชม สวน เกษตร กล้วยหอมทองพี่น้อง เข้ามาวันนี้ ไปพี่น้องไปคุยกับเจ้าของคนนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีผม อีสาน ยูทูป มื้อนี้ มาเยี่ยมชมสวน เอาแนะนำตัวจังหน่อยนะครับ
สมานแก้วเขียวครับ
สมานแก้วเขียวนะครับ
ครับ
บ้านนี้คือบ้าน
คำกลางครับ
บ้านคำกลาง
ตำบลเก่าขาม
อำเภอ
น้ำยืนครับ
อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ครับ
สอบถามหน่อยครับว่า กล้วยหอมทองนี่ปลูกมาแล้วได้จักเดือนแล้ว
ครับคืออันนี้มันได้ 5 เดือนแล้วครับ
5 เดือน
ครับ
จักไร่นะพออยู่นี้
5 ไร่ครับ
5 ไร่เนาะ
ครับ
มันจักต้นเนาะ5 ไร่นี่ต้นหนึ่งไร่หนึ่งมันได้จักต้นเนาะ
ไร่มันก็อยู่ 2,000 ครับ
2,000 ต้น
ครับ
5 ไร่ 2,000 ต้นตกไปอยู่ไร่ละ400 400 ต้น
ครับ
สอบถามเนี่ยครับในการเตรียมแปลงก่อนสิปลูกกล้วยหอมทองนี่ เฮ็ดจังไดก่อนขั้นตอนแรกเฮา
คือขั้นตอนแรกก็ไถพรวนดินครับ
ต้องพรวน
ครับไถพรวนดิน
ตีหน้าดินนำบ่
ก็ ถ้าเป็นไปได้เฮาก็ลงฟานซีครับให้ดินมันหลวนนะให้มันนวล
แล้วมีการห้องพื้นบ่
ก็เอาขี้ไก่ห้องครับ
ขี้ไก่เฮานี่บ่ห้องพื้นต้องห้องเป็นบ่
ครับ ครับ
ห้องแล้วก็กบหน้ามันอีกบ่
แม่นห้องคือเฮาขุดหลุมแล้วเฮาก็ห้องก้นหลุมนะ
ห้องก้นหลุมแล้วก็มาโปะอีกบ่นี่
แม่น
นี่ครับพี่น้องต้องมีว่าง ข้างบน นี่มองผิวดินนำเนาะ
ครับ ก็ต้องเตรียม ระบบน้ำไว้ครับ
นี่ว่างสายน้ำหยศ
ครับ
เขาใส่บ่อบาดาลหรือเขาใส่สระพอ
ตัวนี้มันเป็นสาครับ
ใส่สระ
ครับ
สระ จักหน่วยใส่สระน้ำหาไรปลูกกล้วยนี่
ของผมเนี่ยมันใส่อยู่หน่วยเดียวแต่ว่าเราต้องดูด จากบ่อบาดาลขึ้นมาพัก
มาพักต้องใส่วิธีพักน้ำนำ
แม่นครับ
ครับพี่น้องเอ้ย ต้องมีการเตรียมน้ำเนาะ
แม่นระบบน้ำสำคัญครับเพราะว่ากล้วยหอมทองนี่ขาดน้ำบ่ได้
แล้วก็ สบโอ
ครับ
ต้องมีการสูบขึ้นมาพักไว้น้ำบ่
แม่นครับ
ครับ กะผ้ายางเบิ่งแหน่ครับมาไปเรื่อย
ครับ มัน
เอระยะปลูกเฮานี่ ความห่างเว้นจังไดนี่คือผม
ความห่างคือ ระหว่างแถวมันนี่3 เมตรครับ
3 เมตรแถวหม่องเจ้ายืนอยู่นั่นบ่
แม่นต้นนี้ระบบนี่ต้นนี้ก็คือ
ต้นนี้
ต้นนี้เมตรหนึ่งครับ
ต้นนี้เมตรหนึ่ง
เมตรสองทางนี้2 เมตร
โอ้มันสิมี1 2 3 โอ้ระยะมันเป็นแนว
แม่นครับ
มันแนวใหม่บ่
แม่นครับ
แต่กี้ผมคือจังเห็นบางสวนเขาเจ้า ปลูกเป็นแบบแนวเดียวกันไปเลยแต่นี่มันเป็น3
3 2 1 คือเพิ่นว่าต้นนี้มัน
เออ 3 2 1
ระบบจัดการมันสิง่ายกว่านะคือในหล่องจังซั่น
ในร่อง
แม่นช่วงเราปลูกใหม่ๆเราก็สามารถเอา รถเข้ามาพรวนดิน
โอ้รถเขามาพรวนดิน
ได้ครับ
นี่พี่น้อง ร่องที่ผมยืนให้พี่น้องเบิ่งนี่คือ3 เมตร พอ3 เมตรก็มาระยะต้นอีก ต้นนี้เมตรแม่นบ่นี่
แม่นครับ
ก็มาระยะต้นนี้อีก2แม่นบ่นี่
2 เมตรครับ
อ๋อมี2มีเมตร นะครับนี่เมตร แล้วก็มาระยะ3นะครับร่องเพิ่นนี่เนาะร่อง3 เมตรน้อยเนาะ
แม่นครับ
นี่พี่น้องเป็นร่อง3 เมตร นี่ครับ คือมันจะง่ายในเรื่อง บริหารจัดการทั้งด้านรถเขาใดเนาะ
แม่น ตั้งแต่เราเข้าพ่นเราโม่นเราพ่นนี่เราก็แล่นรถเข้าพ่นได้
เอารถที่สมเขาได้ปิกอัพเขาได้
แม่น
เนาะ
แต่เวลาเรา
แม่น
เก็บเครือเก็บหยังรถเราก็สิแล่นเข้าได้ง่ายนะ
โอ้พุ่น คืออนาคตคือต้องเวลาเราเอาเครือมันเนาะ
แม่นครับ
รถเขาได้เราก็บ่ได้แบกเนาะแม่นเนาะ
บ่ได้แบกเลย <laughs> เอาได้ยากแบก
<laughs> แม่น รถเขาได้เนาะเขาในสวนได้เขาก็
แม่นแม่น
แม่นแม่นเด้อครับเด้อพี่น้อง
แต่ก่อนคันปลูก2 คูณ 2นี่รถเรามันก็สิเข้าบ่ได้แม่น
แม่นเขาบ่ได้ที่นี่บางทั้งต้องมีการแบกกล้วยแบกกล้วยไปใส่รถเฮาแต่ที่นี่สิง่ายในเรื่องการเก็บหมากเก็บเครือเนาะ
แม่น แม่น
เวลาการปลูกนี่ให้เอาหัวมันไปทางเดียวกันหน่วยมันจะไปทางเดียวกัน
เวลาปลูกกันบ่
ครับ ให้เอาเหงามันไปทางเดียวกันคือตัวมันโคนไปทางไหนเราจะไปทางเดียวกันแต่ มันจะไปทางเดียวกันนี่คือเครือมันจะไปทางเดียวกันนะครับ
นี่
เทคนิค
มันเริ่มสิหนึ่งๆมาเลยนะแม่นบ่นี่
ครับ
โอ้เฮาต้องพยายามเบิ่งทิศทางของหน่อกล้วยบ่
มันหนึ่งว่าเครือมันจะไปทางเดียวกัน ครับ
มันเอ็นไปทางใดมันเอียงไปทางใดเฮาก็ให้มันล้มมาทางทิศเดียวกันบ่
แม่นเห็นมาทางเดียวกันคือเครือมันจะไปทางเดียวกัน
เบิ่งที่พี่น้องมันเริ่ม เอียงๆมาเด้เริ่มลง
ครับมันจะเริ่มไปทางเดียวกันเลย
ลมมาทางร่องมันแหละพี่น้องโอ้
เวลาเก็บเกี่ยวมันจะง่าย
เวลามันออกเครือมาเครือมันก็จะนอนล้มมาทางร่อง
เครือมันจะไปทางเดียวกัน
มาทางเดียวกัน
นี่คือเครือมันจะไปทางเดียวกันเลย
ครับครับ อ่ะพอพาเลาะไปเรื่อยๆนะ
ไปเราไปเบิ่งสระน้ำน้ำ
ไปเบิ่งสระน้ำระบบน้ำเขาใส่กันจังไดนะครับ ครับพี่น้องค่ะได้เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ก็อย่าลืมกด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามนำแน่พี่น้องก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อสิรับคลิปใหม่ๆก่อนหมู่ และก็เป็นกำลังใจให้กับคนถ่ายคลิปครับ อีสานยูทูป
เวลาเขาเอาหญ้าเอาหยังมันจะง่ายนะครับ คือเวลามันกวบนะเอาหญ้ามันหนึ่งที่ เกิดว่ามันหนึ่งหญ้าขึ้นมาสูงเขาเครื่องตัดเอาก็ได้นะ นี่คือเอาเครื่องตัดก่อนยังฉีดหญ้าทีหลัง
และระบบการใส่ปุ๋ยเฮานี่เดี๋ยวพอใส่จักมื้อจัก อาทิตย์จังใส่เทื่อหนึ่ง้
ตัวนี คือของปอนี่ใส่ มันใส่ปุ๋ยน้ำหยดน้ำนะ
โอ้ว่างปุ๋ย
น้ำหยดนี่
วางปุ๋ยทั้งสายน้ำ
น้ำหยดนี่มันจะเฮาสิใส่7
โอ้
มื้อเทื่อนึงจังซี่นะ
อาทิตย์ละครั้ง
แม่นอาทิตย์ละเทื่อ
เฮาปล่อยมันนำสายนี่นะ
แม่นครับ มันก็มีปุ๋ยน้ำหยด คือ เฮาสิปล่อยมาน้ำสายน้ำหยดเลย
เอ๊ะผมถามหน่อยครับ ไอ้การวางท่อนี่เฮาฝังท่อไว้แล้วแม่นบ่นี่
แม่นครับ
แม่นแม่นแม่น
ฟังตัวใหญ่ไว้ ฟังตัวใหญ่
คือตัวนี้เฮาเดินท่อไว้
เฮาต้องวางท่อแล้ว
ผู้ลางคนเพิ่นก็จะ ท่อลอยบัดนี้ท่อลอยเวลาเฮา เข้ามาบริหารจัดการรถเฮามันแล่นเหยียบไปเหยียบมามันยากนะ
โอ้เหยียบท่อเหยียบแป๊บ
แม่น
เฮาตัวนี้เฮาต้องฝังไว้เนาะ
แม่น
เฮาก็ต้องโผล่ในส่วนนี้ขึ้นมา
แม่น
สำหรับสิวางสายน้ำหยด บัดเวลารถเฮาแล่นเข้ามาเก็บหมากหรือว่ามาทำความ สะอาดในร่องนี่มันก็บ่ได้เหยียบท่อ
แม่น
โอ
แม่น
ก็เข้ามาง่าย
้ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนา ในรูปแบบถือว่าเป็นระบบที่ดี ก็ฝากพี่น้องด้วยครับเด้อถ้าได้เบิ่งคลิปนี้แล้ว ประโยชน์จากคลิปนี้บ่หลายก็น้อยนะพี่น้อง ผมก็พาพี่น้องมาเบิ่ง แล้วก็ให้พี่น้องเอาไปเฮ็ด ในรูปแบบที่มัน คิดว่าพัฒนาขึ้นนะครับ ครับไปเบิ่งน้ำไปเบิ่งระบบน้ำ
ย่างไปเรื่อยๆ คืออันนี้กล้วย นอกกล้วยมันมาเสมอนะมันจะงาม
แม่นครับ
ครับนี่มันจะเป็นช่วง ต้นกล้วยอันนี้ถ้าทางนี้มันจะเป็นต้นกล้วยที่ว่าเสมอนะครับงามต้นงาม
ครับครับ เห็น ตัดก้านตัดใบมันนี่
แแต่งครับ
เพื่อ โอ้เฮาต้องแต่งแม่นบ่
ครับแต่งออกคือว่าให้มันหกนะ เราต้องแต่งก้านออก
ด้านใดที่ มันสังเคราะห์แสงบ่ได้คือมันเหลืองมันนี่เราก็ต้องแต่งออก
โอ้ เอาถามเรื่องปัญหา ใน สวนกล้วยเฮานี่ส่วนมากประเภทม่วนโรคม่วน ศัตรูนี่มันจะเจอหยังก่อน
ครับ ตัวนี
ตัวบ้งครับ
คือของพ่อนี่มันสิมีบ่งกับ ไอ้พวกเชื้อรา
เชื้อรา
พวกเชื้อราที่มัน
สังเกต
นี่มันจะเป็นจังซี่
โอ้นี่คือเชื้อรา
แม่นครับมันจะกิ
ตัดออก
นใบมัน นี่มันจะมีปัญหาตัวนี้แหละ
นี่
กับบ้ง
ครับ นี่ตัวปัญหา
บ้งตัวน้อยๆมันจะกิน
ครับ
โอ
ตามจั่งซี้นะ
้ วิธีแก้เราจั่งใดน้อ
ตัวนี้ก็คือเราก็ต้องพ่นยาครับ
โอ้มียาอยู่แม่นบ่
แม่นแม่นครับ
เออนี่คือเชื้อรา
เชื้อราครับ
ลักษณะของ บ้งนี่ครับเราเบิ่งสังเกตช่วงจั่งใดน้อไสน้อให้เบิ่ง
เราสังเกตเบิ่ง มันจะ ปกติแล้วตัวใดที่มันกินนี่มันจะเลียเลียเลียใบจั่งซี้
มันเป็นด่างๆบ่
แม่นมันสิเป็นแดงๆเป็นแผล
เป็นแผล
เราถ้ามันเป็นแห้งๆเราแนมไปนี่ก้านมันจะแห้งเลย ตัวนี้
นี่ครับนี่
ไส
ก้านมันจะ
นี่ตัวอย่างมัน
ครับ
ครับมันจะเป็นวงแบบนี้นี่
ผมก็สิ พาพี่น้องไปเบิ่ง
มันจะเรียบแบบนี้นะครับ ถ้ามันเป็นวงเรียบแบบนี้ฉีดยาทันที นี่
โอ้มันสิมีรอย
ครับ มันจะมีรอยด่างครับ
ด่างๆ
นี่
มันจะมีอยู่เป็นบางต้นแต่มันบ่เห็นเนาะ
ครับ มันจะไม่เป็นบางต้นนะ ส่วนใหญ่จะเป็นมันจะกินหยอดอ่อนมาก่อนนี่ครับนี่
โอ้ ไสเนาะ
นี่ครับ นี่ยอดอ่อนนี่มันกินยอดอ่อนก่อนนี่
มีรอยแคะแคะแคะไปเนาะ
ครับไม่รอยด่างไม่แค่กินเรียไปกินเป็นบ่งนะ
นี่ถ้ามันกินแล้วมันจะเป็นคล้ายๆ นี่ตัวอย่าง
นั่นตัวอย่างมันนั่นถ้ามันกินแล้ว
ไส โอ
ถ้าบ่ง้กินแล้วนี่คือบ่งลงแล้วนะครับ
โอ
นี่มันลงแล้วนี่
้นี่ครับพี่น้อง
นี่ใบมันจะเป็นแนว
ให้สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่คือปัญหา
บางคนว่ามันเป็นเชื้อรามันบ่แม่นมันเพลี้ย
ที่
เป็นบ่ง
เป็นบ่งมาเลียเลียเลียกิน
บ่งแคะแคะแหละเนาะ
แม่นครับ
บ่งแคะเลียกินผิวใบมันก่อนเนาะ
นี่มันจะเป็นแนว แม่นครับ
นี่มันจะเกิดเป็นลักษณะนี้
นี่ก็มันจะเฮ็ดให้ใบมันสังเคราะห์แสงบ่ได้แล้วเพราะว่า บ่งเลียมัน
ผมสิสังเกตให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ การที่เพิ่นเฮ็ดระบบ1 2 3คือ1เมตร2เมตร3เมตรแล้วก็จะ สังเกตต้นกล้วยมันเริ่มเนิ่งๆมา หาร่อง3เมตรแล้วเพื่อว่า เวลากล้วยใหญ่ เป็นเครือมันก็จะโน้มมาทางเดียวกันนี่เนาะพอเนาะ นี่สังเกตได้ครับพี่น้องมันเริ่มเอียงมาเลยเด้เริ่มเอียงมาหาร่อง3เมตร ในการบริหารจัดการมันก็จะง่ายขึ้น นะครับนี่คือระบบ1 2 3ลงมาเลยครับพี่น้อง
เวลามันออกเครือมันก็จะโน้มมาทางเดียวกัน
มันโน้มมาทางเดียวเด้พี่น้องนี่สังเกตเด้อ นี่มันเริ่มเอียงมาทางซ้ายมือมาหาอกหาร่องมัน ร่อง3เมตรนี่ ถามเนี่ยพอบัดที่นี่จักเดือนนอได้เก็บหมากเก็บผลเพิ่นนี่
ปกติแล้วถ้าสมมุติว่ามันได้สมบูรณ์เต็มที่มันก็อยู่8 เดือนครับ
8 เดือนได้เก็บหมากเก็บผล
นี่คือหน่อพันธุ์ที่มันมาบ่สมบูรณ์จังซี่มันก็สิเลทออกไป เดือน2 เดือนจังซี่นะ
ก็ยืดไป
ปกติแล้วถ้ามันสมบูรณ์อีหลีมันก็8 เดือนครับ
คาดว่าเฮาสิได้เก็บหมากเก็บผลนี่ประมาณ10 เดือนเนาะ
แม่นครับ
ถึงบ่
เพราะว่ามันก็จะน่าอยู่9 เดือน10 เดือนครับเพราะว่าจังซี่ก็ คือต้นที่มันสามขึ้นมาใหม่นี่ มันก็
ยังต้นน้อยอยู่
เลทเวลาออกไปแน่
ก็ยืดเวลาในตัว
ครับ
ที่เฮาได้สาม
ต้นใดที่มันสมบูรณ์มันก็จะออกเครือก่อนครับ
ครับครับ
แต่เต็มที่ที่ถ้าเราดูแลได้ดีๆมันสมบูรณ์มันก็อยู่8 เดือนนะครับ8 เดือนก็คือได้ตัด
สวนนี่แปลนดีเนาะ
นี่ถ้าต้นมันสมบูรณ์จังซี่นี่มันสิอยู่ประมาณ8
สังเกตเบิ่งแล้วการเอาหุ่นเพิ่น
เดือน
มันต้นใหญ่มันน่ะ
ครับผม ถ้ามันสมบูรณ์จังซี่
นี่มัน
สิอยู่ประมาณ8 เดือน
ถ้ามันสมบูรณ์เนี่ยก็8 เดือนมันก็ออก
เฮาสังเกตเบิ่งต้นมันสมบูรณ์คือต้นใหญ่แล้วนี่เนาะเบิ่งสังเกตต้นที่มันใหญ่ๆต้นมันสมบูรณ์
ประมาณ 5 เดือนครับ
ต้นสมบูรณ์แล้ว ต้นสมบูรณ์จังซี่นะครับมันจะอยู่ระหว่าง8 เดือนนะครับ จะได้มากนะครับ
นี่ถือว่าสมบูรณ์เนาะ
แม่นคือ8 เดือน8 เดือนมันออกหมากแล้วเราตัดต้นเราเอาหน่อต้นขึ้นมานะ มันจะออกหน่อหลาย ก็คือแต่งหน่อมันเอาไว้แค่สองต้น
ไปเบิ่งระบบน้ำ
เพราะว่าหน่อมัน
ว่าเฮาต้ องใส่ระบบน้ำแบบใด
ครับ
ตัวนี้ เป็นตัวดูดปุ๋ยนะครับ เวลาเราปล่อยปุ๋ยเป็นน้ำสายน้ำหยดเราก็ใส่ตัวนี้ดูด
ใส่ปุ๋ยทั้งใบ ใส่ปุ๋ย น้ำหยด
น้ำ
เฮาใส่แผงโซลาร์เซลล์
ครับ
แม่นครับ
ใส่แผงโซลาร์เซลล์ดูดขึ้นมาเป็นบาดาลแล้วก็มาพักอยู่ที่
น้องสา
สระน้ำบ่อดินครับพี่น้อง ขนาดของสระน้ำบ่อดินความกว้างอยู่ที่6 เมตรบ่
10 คูณ 20ครับตัวนี้
โอ้10 คูณ 20
ครับคือเน้นไว้พักน้ำ
ครับพี่น้อง 10 คูณ 20
เพราะว่าเราก็ต้องหาเวลาแล้งเราต้อง ดูดจากบาดาลขึ้นมาใส่นะครับเพราะว่าช่วงนี้มันน้ำมันก็ยังมีอยู่ก็บ่ได้ดูดขึ้นมา
แล้วที่นี่ ครับดูดน้ำมาลงบ่อดิน
ครับ
นะครับจากบ่อบาดาล และเวลาเขาจะใส่ ปุ๋ยไปกับสายน้ำหยดเขาก็ดูดขึ้นมาหนีแม่นบ่
แม่นแม่นครับ
ดูดขึ้นมาซอยใส่ท่อใส่ถังเขียว200 ลิตร
ครับปุ๋ยคือเราก็ละลายในนี้นะครับ
ปุ๋ยหยังเนาะที่เฮามาละลายอยู่นี่
มันเป็น ปุ๋ยเขาใส่กับน้ำหยดนะครับ
ใส่กับน้ำหยด
สูตร 21 21 21
ในที่นี้การระบบดูดของเฮานี่ต้องใส่แบบใดอีก
ก็เวลาเฮาปล่อยน้ำมานี่ เวลาเฮาสิใช้เฮาก็ต้อง
เปิดวาล์ว
เปิดวาล์วตัวนี้ แล้วก็เปิดวาล์วตัวนั้น เปิดทุกตัวนะครับ ก็เฮาก็สิรีวาล์วตัวนี้ เฮารีปิดเข้า เพราะว่าให้ระบบน้ำมันขึ้นมาพี้ ตัวดูดปุ๋ยนี่มันก็สิดูดแล้วก็สิลงไป
นี่คือใส่เป็นระบบที่บ่ได้ใส่เครื่องแม่นบ่
แม่นครับ คือมันใส่แผงโซลาร์เซลล์ดัน
โอ้ เป็นแผงโซลาร์เซลล์เป็นตัวดัน
ครับ ครับ
ดันน้ำไป
ครับ ตัวนั้นครับ
เออ ครับ ดันน้ำไป เพียงแต่เฮามาเปิดวาล์วตัวนี้
แม่นครับ
ครับ ครับ
เฮ็ดเป็นวาล์ว
แล้วทีนี้ 5 ไร่นี่ เบิดน้ำที่เฮาผสมปุ๋ยไว้นี่ จักถังบ่
คือ 5 ไร่นี่ ตั้งแต่ของพ่อเฮ็ดนี่ คือ 5 ไร่นี่เฮาสิใส่ปุ๋ยน้ำหยดอยู่ 5 กิโลครับ ต่อเทื่อ
5 กิโลต่อครั้ง
จะปล่อยสามเทื่อนะครับ 5 ไร่นี่เฮาจะปล่อยสามเทื่อ
ในมื้อเดียวกันนี่นะ
แม่นครับ
เออ มันจะหมด
เฉลี่ยใส่เทื่อละ ตัวนี้ก็ใส่ประมาณโลกว่าๆ เฮาก็สิปล่อยหารสามเทื่อนะครับ
ทั้ง 5 ไร่นี่หารสามเทื่อก็จะเบิดอยู่ประมาณ 5 โล
ครับ หารสามเทื่อครับ
5 โล เอาถามเนี่ย พอในเรื่องการตลาดของเฮาปลูกกล้วยนี่ การตลาดเฮาเป็นแนวใด หรือเฮาปลูกเป็นส่วนโตหรือปลูกเป็นกลุ่ม
บ่ครับ ผมปลูกนำกลุ่มของเพิ่นนะ
กลุ่มของ
กลุ่มของกล้วยหอมทองอุบลของประธานหนึ่งเพิ่นเป็นประธานอยู่นะครับ ของบริษัทซีพีนะ
ครับ โอ้ ของซีพีบ่ครับ
ครับ เพิ่น บริษัทซีพีเพิ่นรับซื้อนะ
โอ้ รับซื้อ
ผมก็ปลูกนำประธานเพิ่นล่ะ ประธานหนึ่ง ครับ
การรับซื้อของบริษัทซีพีนี่เพิ่นซื้อเฮาโลจั่งใด
คือเพิ่นสิประกันซื้ออยู่ 15 บาทนะครับ โลหนึ่ง
โลหนึ่ง 15 บาท
ครับ
ก็ดีนะครับ แล้วทีนี้กล้วยเฮาปลูกไว้นี่ จักปีเฮาจั่งได้รื้อได้
คือ
เซา
ปกติแล้ว ผู้เพิ่นปลูกก่อนเนาะ เพิ่นอันนี้เพิ่นก็ว่าเฮาเอาไว้ได้อยู่ 2 ปีนะ
ใช้ได้ 2 ปีบ่
แม่นครับ แต่บางคนก็จะรื้อปีต่อปีเลย เพื่อว่าถ้าเฮารื้อปีต่อปีนี่ กล้วยมันก็สิได้ผลผลิตสูงนะ เพราะว่าตัดเครือแล้วปุ๊บก็สิโละปลูกใหม่เลย ผลผลิตมันสิได้สูงกว่ากันเพิ่นว่า
ครับ
แต่ถ้าผู้บางคนบ่อยากรื้อจั่งซี้ก็เอาไว้ได้อีกปีหนึ่งครับ
มันเป็นตอสองเขาเอิ้น
ตอสองครับ
เออ เป็นตอสอง แม่น ตอสองนี่อาจจะบ่สมบูรณ์เท่าตอแรกเนาะ
ผลผลิตก็สิบ่เท่า
<laughs> บ่เท่าตอแรกเนาะ
ปลูกใหม่ครับ
เอ๊ะ พอฮู้แน่บ่ว่าไร่หนึ่งนี่มันได้จักตัน
อันนี้มันก็แล้วแต่ผู้สิดูแลได้
ดูแลได้เนาะ
แม่นครับ
ตามที่ฮู้มาแหม ตามที่ไปศึกษามาเบิ่งแล้วนี่
คือ ผู้เพิ่นปลูกคือเพิ่นปลูกก่อนได้สมบูรณ์นี่ เครือหนึ่งมันก็ตกไปประมาณ 30 โล
30 โลกะสิ
20 โล
กะสิคูณไปด้วย 400 ต้นเนาะต่อไร่นะครับ พี่น้องกะคูณเบิ่งนะพี่น้องเด้อก็บ่แม่นน้อยๆนะครับ พี่น้องยอดรายรับ
เพราะว่าผู้เพิ่นดูแลได้ดีเพิ่นก็ได้ผลผลิตสูง
ครับครับ
เพราะว่าม่วนนี่มันจะบ่ตายตัวอยู่แล้ว
อ๋อก็ขึ้นอยู่กับบางสวนเนาะ
แม่นครับ
ครับผม กะอยากให้พ่อนี่ แนะนำเกษตรกรผู้คิดอยากปลูกกล้วยหอมทองนะครับ จะแนะนำลักษณะจังไดก่อนครับผม
ครับคันผู้ใดคิดอยากปลูกอยากลองเบิ่งก็ การเตรียมแปลงมันก็สำคัญ คือพื้นที่ของเฮามันก็สำคัญนะครับ
ครับ
เพราะว่ากล้วยหอมทองนี่ถ้าเฮาไปปลูกที่ที่มันลุ่มมันน้ำขังจังซี่มันจะบ่ได้ผลนะครับ
ครับ
เพราะว่าหน้าฝนมานี่ ถ้าน้ำเฮาขังเฮาหยังมันจะเหลืองมันสิบ่ได้ผลผลิตนะ
ครับผม
ต้องเป็นที่ดอนที่ดินล้วนดินทรายเฮาปลูกได้เบิดล่ะครับ
ครับผม
ก็มันปลูกบ่ได้แค่ดินที่มันน้ำขังหั่นล่ะครับ เป็นที่ดอนนี่ปลูกได้เบิด
ครับครับ ครับ ครับพี่น้องกะมื้อบางหันก็ได้ยินพ่อเพิ่นแนะนำเกษตรกรผู้สิคิดอยากปลูกกล้วยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็ได้บอกสู่กันฟังแล้วนะครับ โอ้ยงามเด้อพี่น้องร่องนี้เริ่มงามแน่แล้ว
นี่คือต้นที่เอามาสาน
นี่ต้นซามบ่
แม่นแม่นครับ
อืม
ว่าหน่อพันธุ์มาแต่บิดก็บ่ค่อยดีปานใดนะครับเพิ่น
อืมเอาตามที่ประสบการณ์มานี่ ปลูกหน้าแล้งกับหน้าฝนตัวใดดีพอ
คือที่พ่ออันเคยศึกษาที่เฮ็ดมันมานี่ก็หน้าแล้งมันจะดีกว่าครับ
เพราะหยังครับ
เพราะว่าเฮาสิบริหารจัดการน้ำได้ดีนะ เพราะว่าถ้าระบบน้ำเฮาดีแล้วนี่ปลูกหน้าแล้งมันจะดีกว่าครับ เพราะว่า
อืม
เฮาสามารถควบคุมน้ำได้นะ
โอ้
ถ้าหน้าฝนบางทีนี่พายุเข้ามา
โอ้
น้ำมันฝนมันเกินจังซี่มันก็จะบ่ดีนะครับ
โอ้ น้ำแฉะเกินก็บ่ได้
บ่ได้ครับ
เฮ็ดให้หัวเน่าบ่
แม่น
อืม
บัดเวลาเฮาปลูกลงฝนมานี่น้ำมันจะเฮาปาดเฉียงก็จริงอยู่แต่ว่าน้ำกอกมันจะเน่านะครับ
โอ้มันจะลงไปในยอดกล้วยที่เราตัดนั่นบ่
แม่นครับ
มันก็จะไปเน่าอยู่ในโคนในเหงามัน
แม่นครับ
ครับครับผม
มันก็มีโอกาสเน่าหน้าแล้งนี่มันจะจัดการง่ายครับ
คือเรา
ควบคุมน้ำได้
ควบคุมน้ำได้สม่ำเสมอ
แม่นครับ
ครับครับ
นี่คือต้นสามระบบน้ำนี่สำคัญครับ
อืม
ถ้า เราควบคุมระบบน้ำได้ดีมันก็ โอเคอยู่
อืม
ถ้าน้ำบ่พอนี่คือ <laughs> ตายอย่างเดียว
ครับครับ
ครับ
พอถามอีกเนี่ยผมเห็นตัดหนอไว้นี่ เฮาตัดเพื่อเฮาจะเอาหนอออกหรือเฮาหยุดหนอไว้เลี้ยงตัวเดียว
มัน ตัวนี้คือเราปาดไว้เพื่อให้ มันบ่แย่งอาหารนะให้มันเลี้ยงต้น้แม่นะ
โอ เพื่อลูกนี่ต้องหยุด
แม่นครับ
ไว้ก่อนบ่ให้แย่งอาหารแม่
แม่น คือเราต้องถ้ามันขึ้นมาหลายมันใหญ่มากเราต้องปาดไว้ครับ
ต้องปาดไว้ก่อน
แม่น เพราะว่าให้ต้นแม่มัน สมบูรณ์นะ
หมากมันสมบูรณ์
มันบ่แย่งจังบ่แย่งอาหารต้นแม่
บ่แย่งอาหารบ่แย่งน้ำแม่
แม่นครับ
ต้องช่วงนี้ต้องให้เลี้ยงแม่อย่างเดียวก่อน
แม่นครับ
เพื่อให้เพิ่นสมบูรณ์เนาะ
แม่นครับผม
แล้วทีนี้ลูกมันนี่ มีตลาดรับซื้อหรือบ่หรือเฮาสิส่งให้ลูก สวนต่อไป
คือหน่อมาพันธุ์มันนี่ยังมันมีคนต้องการหลายอยู่คือประธานเพิ่นว่า ไอ้ ตลาดมันบ่อั้นนะ <laughs> สมมุติว่าเราสิขายจังซี่
โอ้
แม่นเราก็สิพยายามขยายแปลงต่อๆไปนะครับ
ขยายแปลงให้สมาชิกกลุ่มไปอีก
แม่น แม่นครับ
คือหนอนี่เฮาก็บ่ได้สูญเสีย
บ่ครับบ่
ถือว่าเป็นรายได้อีก เป็นรายได้หนึ่งของสวนกล้วยหอมทองเนาะ
แม่น ครับผม
คือเฮาขายทั้งเครือแน่ขายทั้งหนอแน่แม่นบ่รายได้ตัวนี้โอ้
ขายทั้งหน่อ
พี่น้องเอ้ยบอกแล้วก็เป็นตะม่วนนำตัวละ
ประธานเพิ่นว่า หน่อมันนี่ก็คือ บ่นี่คือเราสิขยายให้ลูกค้าขยายออกไปอีกนะ
สมาชิกกลุ่มเพราะว่าสวนเฮานี่ย่างปลูกได้ก็อยู่ได้แค่2
สมาชิกกลุ่มออกไป
ปีเนาะ
แม่นครับ
ก็ต้องมีสมาชิกใหม่ปลูกไปอีกแปลงใหม่ก็ต้องปลูกไปอีก
แม่น
โอ้โอ้ยแม่นแม่นค่ะนะ
ต้อง คือนี่เต็มที่ก็ไว้ได้อีกตัดเครือปีนี้ปีหน้าเราก็เอาไว้ได้ปีเดียว
ครับครับ
เราก็ต้องโละครับ เพราะฉะนั้นผลผลิตมันก็สิบ่สูง
เนาะเนี่ยมันบ่แม่นแบบเป็นกล้วย อายุยาวเนาะมันได้แค่2 ปีนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมอีสาน ยูทูป มื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อสมานแก้วเขียวนะครับ ที่ให้ความรู้และก็แนะนำวิธีการปลูก พี่น้องผ่านช่องอีสาน ยูทูป มื้อนี้ครับผม อีสาน ยูทูป ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อ
ครับครับ
ที่ได้ให้ความรู้และก็สละเวลาอันมีค่าของพ่อ มาบอกพี่บอกน้องเฮาผ่านช่อง ที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับสำหรับมื้อนี้ และก็คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าจังพ้อกับผมใหม่และก็ขอบคุณคุณพ่อสมานแก้วเขียวนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ